น้ำกระท่อมพัทยาคืนชีพปกครองบุกจับแต่กลับเปิดขายต่อเยาวชนเวียนซื้อไม่ขาดสายขนาดต่างชาติยังโดนมอมเมาชี้เบาะแสมีแหล่งผลิตย่านจอมเทียนซื้อขายสบาย ไม่ต้องถามอายุทั้งที่สายลับอายุเพียงสิบห้าปี ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจร้านน้ำกระท่อมย่านซอยเขาตะโลพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีหลังมีชาวบ้านให้ข้อมูลว่ามีการเปิดร้านขายอย่างโจ่งแจ้งท้าทายกฎหมายอย่างไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งแต่ละร้านนั้นเคยถูกฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงเข้าจับกุมมาแล้วหลายครั้ง หลังถูกจับไม่กี่วันร้านก็ยังเปิดขายให้กับวัยรุ่นเยาวชนตามปกติ จากการสำรวจประมาณครึ่งชั่วโมงที่ร้านขายน้ำกระท่อมแห่งหนึ่งย่านซอยเขาตะโลพบว่าบรรยากาศการขายเป็นไปอย่างคึกคักมีลูกค้าเป็นวัยรุ่นเยาวชนทั้งชายและหญิงรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างพากันขับขี่รถจักรยานยนต์แวะเวียนเข้ามาซื้อน้ำกระท่อมที่แช่เย็นในถังน้ำแข็งอย่างไม่ขาดสายโดยการซื้อขายแต่ละครั้งนั้นพ่อค้าจะเอาน้ำกระท่อมบรรจุขวดใส่ถุงพลาสติกสีดำเพื่ออำพรางตบตาเจ้าหน้าที่ส่วนร้านที่เปิดขายอยู่ใกล้กันก็พบว่ามีลูกค้าเข้ามาซื้อน้ำกระท่อมอย่างไม่ขาดสายด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแต่ละร้านนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีหลอกเจ้าหน้าที่โดยการเปลี่ยนป้ายจากประกาศขายน้ำกระท่อมเป็นการขายน้ำแข็งและเครื่องดื่มแต่ในกลุ่มวัยรุ่นจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นจุดจำหน่ายน้ำกระท่อมสูตรสี่คูณร้อยอีกทั้งยังมีการจัดโปรโมชั่นใช้บัตรเก็บแต้มสะสมคะแนนหากลูกค้าซื้อสิบขวดรับฟรีหนึ่งขวดทันทีซึ่งถือลักษณะเป็นการชักชวนและมอมเมาอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่อีกจุดหนึ่งสำคัญนั้นตั้งอยู่ที่บริเวณหลังโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งย่านชายหาดจอมเทียนที่ชาวบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเป็นแหล่งโรงงานผลิตต้มน้ำกระท่อมแล้วไปกระจายแอบลักลอบขายตามแนวชายหาดจอมเทียนทีมข่าวจึงส่งสายลับนำเงินหนึ่งร้อยบาทเข้าไปซื้อจุดที่ชาวบ้านอ้างว่าเป็นแหล่งผลิตต้มน้ำกระท่อมรายใหญ่ปรากฏว่ามีการขายน้ำกระท่อมจริงในราคาขวดละหนึ่งร้อยบาทซึ่งคนขายไม่มีการถามอายุผู้ซื้อทั้งที่สายลับของทีมข่าวนั้นมีอายุเพียงสิบห้าปี อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ฝ่ายปกครองนำโดยนายวีกิจมานาโรจกิจในอำเภอบางละมุงเคยออกสื่อประกาศสงครามล้างบางน้ำกระท่อมผิดกฎหมายให้สิ้นซากโดยมีการส่งปลัดอำเภอมือปราบพร้อมอาสาสมัครรักษาดินแดนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่กวาดล้างอย่างต่อเนื่องจนเกิดประเด็นคลิปเสียงชายอ้างเป็นชุดจับฝ่ายปกครองไปเรียกรับผลประโยชน์เก็บส่วยร้านขายน้ำกระท่อมเดือนละ สองพัน บาทจำนวนหลายแห่ง ก็จะมีการชี้แจงในภายหลังว่าเป็นการเก็บส่วยส่งให้กับหน่วยงานอื่นซึ่งฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ที่ผ่านมาเหมือนว่ากลุ่มผู้ขายน้ำกระท่อมจะไม่เกรงกลัวมีการตั้งโต๊ะเปิดขายเกลื่อนอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายจนเกิดคำถามในสังคมว่าผู้ขายน้ำกระท่อมมีใครสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหรือไม่จึงสามารถเปิดขายได้อย่างเสรีขนาดนี้จึงอยากวอนผู้มีอำนาจได้เข้ามาจัดการปัญหาน้ำกระท่อมมอมเมาเยาวชนนี้ด้วย News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน